แชร์ว่อนนาทีบุกโรงแรมตรวจโควิดทหารอียิปต์เจอขัดขืน ต้องแจ้งสถานทูตช่วย แฉซ้ำไม่ค่อยเชื่อฟัง วันที่ 13 กรกฎาคม จากกรณีตรวจพบทหารอียิปต์อายุ 43 ปีติดเชื้อโควิด และได้เข้าพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดระยอง นอกจากนั้นยังไปห้างสรรพสินค้า ล่าสุดผู้สื่อข่าวรายงานว่า มีภาพขณะเจ้าหน้าที่สาธารณสุขและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เดินทางไปที่โรงแรม แล้วเคาะห้องพักของทหารอียิปต์เพื่อขอตรวจหาเชื้อโควิด แต่ปรากฏว่านายอียิปต์คนนี้ไม่ให้ความร่วมมือ ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องประสานกับสถานทูตในการตรวจหาเชื้อโควิด ทำให้ทหารอียิปต์คนนี้ยอมตรวจในที่สุด ในเรื่องนี้นายสาธิตปิตุเตชะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยว่าผู้ติดเชื้อโคโรนาไวรัส ซึ่งเป็นทหารอียิปต์อายุ 43 ปี ซึ่งมีความสำคัญต่อความเสี่ยงของคนไทย เนื่องจากไม่ได้ปฏิบัติตามมาตรการทางสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างสอบสวนบุคคล และตรวจสอบกล้องวงจรปิดว่าทหารอียิปต์เดินทางไปที่ใดบ้าง สัมผัสกับใคร รวมถึงรถที่ใช้จากโรงแรมไปยังห้างสรรพสินค้า ซึ่งปกติผู้ที่เข้ามาในราชอาณาจักรจะต้องพักอยู่ที่โรงแรมเท่านั้น แต่ทหารอียิปต์นายนี้ไม่ค่อยเชื่อฟัง เดินทางออกนอกโรงแรมปัญหาเริ่มจากการที่เราพยายามที่จะตรวจสวอปเขา แต่ตอนช่วงแรกๆเขาไม่ยินยอม เขาบอกเขาเป็นทหาร เป็นการรายงานจากพื้นที่ เราจึงนำตำรวจไปเพื่อให้ตรวจตามมาตรการ ก็ขัดขืน ต้องประสานไปยังสถานทูต จึงได้รับความร่วมมือ รวมถึงการออกนอกพื้นที่ก็เป็นปัญหาเช่นกัน ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ